วันก่อนนะคะได้รับน้ำพริกกากหมูจากพี่แนทนะคะ ขอขอบคุณพี่แนทมากๆเลยค่ะ
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไอจะพาทุกคนมาชิมน้ำพริกกากหมูนะคะ น้ำพริกกากหมูครัวเตาถ่านค่ะ พี่แนทส่งมาให้ชิมนะคะ เอ่อของมาถึงเมื่อวานนะคะ พี่แนทส่งมาให้สี่ถุง แต่ว่าพวกไอแกะไปแล้วหนึ่งถุงนะคะ จะบอกว่า เอ่อ texture มันจะเป็น เป็น texture ที่แบบแห้งๆร่วนๆ ซึ่งไอจะบอกว่ามันถูกจริตไอกับแม่มากเลย แม่ก็บอกอร่อยนะแม่เนาะเมื่อวาน เราชิมไปเรากินไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็ที่เหลือไอก็มากินอีกตอนเช้านะคะ ทุกคน คือรสชาติก็คือจะมีความเหมือนว่าไม่เผ็ดตอนเรากินไปตอนแรก แต่ว่าพอค่อยๆกินไปมันจะมีความเผ็ดซึมอยู่ในนั้น แล้วก็กลิ่นของหอมทอดนี่คือถูกใจมากนะคะ ปกติอ่ะเวลาที่เรากินน้ำพริกกากหมูอ่ะเราซื้อจากเจ้าอื่นๆที่ไอเคยกินนะ มันจะเป็นน้ำพริกกากหมูที่มีความชื้นๆแฉะๆอะค่ะทุกคน แล้วก็จะมีมีความมีความเค็มมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีความหวาน แต่ของรสชาติของพี่แนทจะเป็นรสชาติกลางๆ แล้วมีความแห้งร่วน ซึ่งมันมันมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบกินอะไรแฉะๆ แล้วก็ดูเหมือนแบบมีความเป็นไขมันมากเกินไปนะคะ เพราะว่าแคบหมูของพี่แนทที่ใส่มาเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆว่าเป็นแคบหมูไร้มันนะคะ คือมันมันเป็นอะไรที่เหมือนเขารีดน้ำมันออกได้เยอะมากเลย อือฮึทุกคนจ๋า อยากจะบอกว่าเมื่อวานอะลืมถ่ายคลิปตอนชิม อันนี้มันเป็นของที่เหลือจากเมื่อวานมันก็เลยดูไม่กรอบเนาะ แต่จริงๆมันกรอบมาก ถุงนะคะ จะเป็นถุงซิปล็อก เราเทออกมาแค่เท่าที่เราจะทานนะคะ แต่เมื่อวานนี้พอดีคุณยายก็เทออกมาหมดเลย <laughs> วันนี้ก็ต้องทานให้หมดนะคะ ไอเอามาคลุกข้าวนะคะ เหมือนจะไม่เผ็ดแต่เผ็ดนะทุกคน แบบเป็นความเผ็ดแบบระดับกลางๆนะคะ
ผักเลยเนาะ
กินกับผักลวก
กินผักกินน้ำมัน
ผักปัง
เหมือนจะ
อืม อร่อย อันนี้ผักอะไรนะ
ปัก
อืม ผักบุ้งลวก ทานแค่นี้ก็อิ่มทุกคนน้ำพริกคลุกข้าวแล้วก็ผักลวก
กินผักดอง
อร่อย ทุกคนต้อง ตามไปซื้อนะ อุดหนุนพี่แนทนะคะ
ยังแค่นี้บอก นี่
อ่า
ถ้วยถ้วยสุดท้ายแล้วค่ะ
อร่อยจริงๆก็อิ่มบอก
<laughs>
อืมกินไม่กิน
ซื้อมาแกงไม้
อืม
อ่อมหอยของยายพรแซ่บหลายคุณวะ
ไปซื้อ
เมื่อนานเอาหอยฝักว่า
ตับ
ลงไปน้ำเขา
ทุกคน หอมเจียว
เขา เดี๋ยวเขา
อร่อย
หมดแล้วมันกิน
ไปกินหม้อพักน้ำเหมือนกับพี่เลย
อร่อยมากๆ
อืม
อย่าลืมตามไปทานกันนะคะตามไปซื้อค่ะ น้ำพริกกากหมูครัวเตาถ่าน <laughs> แพ็กเกจดีด้วยเนี่ยเขาทำ สัญลักษณ์อะไรก็สวยแล้ว เออน่ารักดี
แอร์ที่จะติดตั้งห้องพ่อมาถึงแล้วทุกคน ไอก็ซื้อของมิตซูเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวเก่าที่ไอใช้ในห้องนอนก็ของไอก็เป็นมิตซูเหมือนกัน ก็ใช้มาสิบกว่าปีแล้ว ก็มันจะเป็นอะไรที่ บึกบึนแล้วก็ทนมากนะคะ และเมื่อวานนะคะก็ได้รับของฝากจากน้องบีมนะคะ ทุกคนมีปลาหวานโรยงาปลาทูหอม แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยค่ะปลาจิ้งจั้งประมาณนั้นนะคะ ถ้าพูดถูกนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ แม่ไอเปิดกล่องเลยค่ะ ไออยู่หน้าบ้านกลับไปหลังบ้านเจอแม่เปิดกล่องเรียบร้อย <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูตอนเปิดกล่องนะคะ น้าไอก็ขอขอบใจน้องบีมมากๆนะคะ นี่เนาะ Good News แต่ขายสู้หมู่บ้านพี่เอได้หรือเปล่าไม่รู้พี่ชาพรเขาขึ้นโครงการห้าแล้ว
อันนี้ก็น้ำเออน้ำท่วม
เดี๋ยวนี้เจริญขึ้นมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย อันนี้คือเส้นหลังนะแต่ว่าเขาบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นยุทธศาสตร์
ใช่
ถึงว่าขึ้นกันตึ้มๆอันนั้นก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะพ่อเนาะ
อืมใช่
เอ๊ะแต่ว่าอพาร์ตเมนต์นี้อพาร์ตเมนต์นี้คือเปิดใช้แล้ว อันนี้ยังไม่เปิด อันนั้นเปิดแล้ว
เนี่ยอันนี้ ตกลงหมดเลย
อืม
ร้านอาหารซ้ายมือนี่
เนี่ย โครงการบ้านขึ้นเต็มไปหมดเลย เออ ซีเกตเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเลย
บ้านเมืองเจริญเงินสะพัดจริงๆ car care ก็มีค่ะ ฝั่งนี้ car care ตอนนี้ไอ้กำลังไปตลาดกับพ่อนะคะ พ่อคือจะเห็นลูกสาวเหงาๆเนาะเพื่อนละชวนไปตลาดนะ มาฝากชีวิตไว้กับกาแฟอเมซอนอีกแล้วทุกคน ที่นี่น่านั่งมากเลย อากาศแบบอากาศเย็นสบาย เพราะไม่เป็นแอร์เนาะ ข้างนอกได้เห็นสีเขียวๆ ข้างนอกนั้นน่าจะเป็นต้นกาแฟนะคะ ไอเดาว่าเป็นต้นกาแฟ วันนี้ไอมากับพ่อ พ่อนั่งรอที่รถ ไอสั่งเอสเปรสโซ่เย็นให้พ่อแก้วหนึ่ง <laughs> พ่ออยู่นู่น พ่ออยู่ข้างนอก <laughs> เออ ทำไมหัวมันแดงเลยอะ วันนี้ได้กาแฟอเมซอนอีกแล้วทุกคน เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ คนละแก้วกับพ่อ แล้วก็ไอไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวบ้านพี่มิมานะคะ พี่มิ สมัยก่อนไออยู่นี่ไอก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินประจำนะคะ ซื้อมาสามถุง แต่ว่าพ่อกับแม่จะยังไม่กินนะคะ ไอก็จะกินก่อนแล้ว แม่นั่งเด็ดพริกอยู่ อันนี้เป็นพริกของดองเนาะ ดองแม่ให้มา แม่ของไอ้น้องนุกนะคะ ให้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> แล้วยายพรก็ไม่ทำอะไรจนพริกมันเป็นเปลี่ยนเป็นสีดำทุกคนแต่ว่าบ่เป็นหยัง อ่าเมื่อเช้านี้เพื่อนเอาไปตากไว้เนาะ ตากแดดไว้แล้วก็เดี๋ยว แม่จะเด็ดควันแล้วก็จะทำอะไรอีก กะว่าไปขั่วนี่แม่
หัวแล้วก็โขก
ขั่วแล้วก็โขกเนาะ แล้วเมื่อกี้ไอไปตลาดสูงเนิน ไอได้ไอ มังคุดมาร้อยหนึ่งจ้ะ อันนี้ไอถามเขาว่าสามกิโลเขาบอกสามกิโล ก็ต้องเชื่อเขาเนาะ หนักอยู่ เขาบอก
แม่นบ่
มังมังคุดใต้
สามกิโลนี่คือหน่อยแท้
ปกติเขาจะขายสามโลร้อยไงยาย
อืม
มันหนักอยู่นะแม่ หนักอยู่ เชื่อเขาเหอะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง <laughs>
ตากว่า
มาเด้อจากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเด้อทุกคนเด้อ เนื้อเปื่อยตอนใหญ่ๆ เอ็น เอ็นแก้วนะเนี่ยคุณยาย นี่นี่ โอ้ทุกคนดู
เอ็นแก้วมือละสี่โล
ใช่ไหม
แล้วก็ เนื้อ
สุดยอด
น่องเนื้อขาลาย
ทุกคนสวัสดีจ้ะ ไอหามุมนั่งกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าตะกี้นะไอไปขึ้นไปนั่งอยู่ตรงตรงระเบียงนะจ๊ะ มันคือแดดฮ้อนมากส่องมาแล้วแบบ กระทบกับหน้าไอนี่นะ มันแผบเลย แม่ละหัวอยู่สิเฮ็ดจังใดจังสิหามุมใด ไอบอกแม่ว่า อันตอนอยู่สวีเดนเนาะเพิ่นเวลาเพิ่นสิหามุมถ่ายคลิปนะ หาทุกมุมหาแสงที่ถูกที่ถูกต้องนะทุกคน แสงเนี่ยมันมันมันมีส่วนทำให้ภาพมัน ชัดเจนส่วนหนึ่งเพราะว่า ถ้าแสงมันไม่ได้หรือแสงมันมากเกินไป ภาพออกมามันก็ไม่ไม่ดีนะ ไอเลยมานั่งอยู่ตรงบันได ทางขึ้นบ้าน จริงๆอ่ะก่อนปรุงอ่ะอร่อยแล้วทีนี้อยากกินเปรี้ยวก็เลยไปใส่น้ำส้ม พอใส่น้ำส้มเสร็จอ่ะก็เลยใส่น้ำตาลน้ำตาลเสร็จใส่พริก ตอนนี้รสชาติมันก็เลยกลายเป็นแบบ เป็นมันเปรี้ยวเปรี้ยวเกินไป อร่อย เสื้อจะต้องไม่เปื้อนวันนี้ อืม
กลับไปสวีเดนถึงคือคือเห็นคือเห็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อร่อย
เขาขายหกสิบบาทเหรอ
อันนี้พิเศษหกสิบจ้ะ
อืม
ธรรมดาห้าสิบ บอกพี่ไม่เอาพิเศษสามสามถุง อุ้ยลมโชยมาแล้วค่อยช่วยหน่อย
แม่ไปซื้อบ่ได้เอาจักเทื่อพิเศษแม่กินบ่หมด
ไอสั่งพิเศษให้แม่เด้
อืม
ของแม่ก็เป็น ที่เป็นเนื้อคือกันจ้ะ
ย่างไปครัวไปเห็นปั่นข้าวจี่เลยเอาข้าวจี่มากิน
แม่เฮ็ดปั้นข้าวจี่มาเช้า เออกินข้าวจี่แม่ไปปั้นนึง แซ่บอยู่จ้ะ
โรคโควิดเข้ามาอีกแล้ว
อืม
ตั้งสองหมื่นเป็นสองหมื่นตายสิบแปดเอง
เปิดประเทศไง ก็เป็นแบบนี้แหละแม่
สายพันธุ์ใหม่ แบบนะบรรเลง
แม่ไอ้น่ะ
ไม่ ไม่ต้อง
นั่งอยู่ข้างนอกแต่ทีวีเปิดไว้มืดๆจ้ะ ให้ลังเทื่อเพิ่นกันรับ เพราะไอ้กำลังจะไปปิดเพิ่นกับตื่นไอ้เลยถามว่า เบิ่งอยู่ว่าทีวีน่ะเบิ่ง เอาคือรับตาฟังเพิ่นว่า ผู้เฒ่าสองคนอยู่คนละมุม คนหนึ่งก็อยู่ในโลกของข่าวการเมือง ข่าวบ้านการเมืองแล้วก็มวยแล้วก็กีฬาอีกคนหนึ่งอยู่ในโลกของบันเทิงรู้เรื่องดาราดีจังนะยายพร แต่เพื่อนสิมักเบิ่งช่องวัน เมื่อคืนไหนว่าแม่เปิดช่องสามเพื่อนแบบแม่สิเบิ่งช่องวันเพื่อนแบบเออ น้ำมูกไหล มาต่อจ้ะทุกคน <laughs> ฮอน แต่ว่าลูกชิ้นเขาไม่เท่าไหร่นะยาย ลูกชิ้นไม่ค่อยเด้งค่ะ
มันเอาเจ้าไหน
แต่คือ เนื้อตุ๋นอะไรพี่เขาเนี่ยดีมากทุกคน เนื้อนิ่มมาก ตุ๋นได้เปื่อยเปื่อยมากอ่ะ เนี่ยเนื้อสดแบบนุ่มมาก พี่มิแก เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาเป็น เกินกว่าสิบปีแล้วเนาะเพราะไออยู่สวีเดนสิบเอ็ดปีแกขายก่อนหน้าที่ไอจะไปอีกอ่ะไอจำได้แต่ก่อนไอจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อ กินง่ายไม่ต้องทำกับข้าว ไม่ไกลจากบ้านไหนเท่าไหร่ ราวๆสี่ร้อยห้าร้อยเมตร ถ้าอากาศดีๆแบบสวีเดนเนี่ยโหเดินไปเดินกลับได้เลย สบายแต่ว่า นี่อากาศร้อนมาก ตอนไอไปสูงเนินกับพ่อ ไอไปเห็นร้านขายลอดช่องสิงคโปร์ไอก็เลยใส่ใส่ใส่แก้ว ดูดแป๊บเดียวน่ะหมดเลยทุกคน ซื้อมาให้แม่กับพ่อคนละถุง แซ่บ <laughs> กลับบ้านก็ทำให้นึกถึงอดีต เวลาอยากกินอย่างก็ขี่รถเลาะ ไปสูงเนินไปเอ่อตรงชุมชนใกล้ๆหลังโรงงานนะจ๊ะหลังโรงงานจะมีชุมชนแล้วก็มันจะมีตลาดเย็นเนาะ นั่นแหละตลาดเย็นก็จะมีขายอาหารขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเคดีทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวนี่ดีทุกอย่าง แต่ลูกชิ้นอ่ะไม่ค่อยเด้งค่ะลูกชิ้นไม่เด้ง ชอบเนื้อเปื่อยเหรอ มีความ มีความนุ่มแต่มันก็ยังมีความแบบ ดึงๆอ่ะทุกคน จะหมดแล้ว ร้อนมาก ชื่นใจ <laughs> สำหรับสาวๆ สาวๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ เดี๋ยวไอกินเผื่อเนาะไอจะพยายาม หากินอาหารที่พวกเราอ่ะต้องทำกินเองก็อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวสาวสาวที่อยู่ต่างประเทศก็มักจะทำก๋วยเตี๋ยวทานเองเนาะเดี๋ยวก็จะทานเผื่อทุกคนแล้วก็กาแฟเย็น ดื่มกาแฟเย็นที่เมืองนอกไม่อร่อยเท่ากาแฟเย็นเมืองไทยนะคะเนี่ยค่ะทุกคน ไปไปก่อนนะคะคลิปนี้ <laughs> ลาไปเท่านี้ก่อนทุกคนไอร้อนมากเลยนั่งอยู่นอกบ้านมันมีทั้งลมเย็นแล้วก็ลมร้อนนะคะสลับกันไปแล้วก็ เรากินร้อนด้วยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> วันที่แปดเริ่มดำขึ้นไปอีกทุกคน